สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าแอมก็มาหาเฮ็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ป้าแอมสิถ่ายวิวบรรยากาศตามคำเรียกเรียกร้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นอยากเบิ่งวิวทั้งภูเนาะจ้ะเนาะ ป้าแอมก็มาสองคนเหมือนเดิมนะคะ อีกคนหนึ่งกำลังคลานขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อจ้ะเด้อ สองคนคือเก่าจ้าผมกำลังคลานขึ้นมาจ้า ว่าสัตว์ <laughs> สู้ๆสองสาวสู้ๆเดี๋ยวเบิ่งวิววันนี้พี่น้อง นี่เด้อวิว วิวภูเขานะจ้าวันนี้อากาศครึ้มบ่เห็นแดดเลย เอาเอาไปตะเฮ็ดออก จะหมานไม่หมานมาดูกันนะจ้ามาหลุนซอยป้าแอมเด้อจ้าเด้อ ไปค่ะไป ทีมงานยางก่อน เบิ่งโหลด
เดี๋ยวถามเกิบนางเด้อ
ทีมงานออกเกิบใหม่ <laughs> สีชมพูเลยนะคะ นายคนมีความรักเสื้อกับชมพูเกิบกับชมพู ไปลุยไปลุ่นน้ำกันจ้ามื้อนี้พี่น้องว่าสิมานบ่ มอดจ้ะพี่น้องมอดชมบรรยากาศต่อเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือมอด ป้าแอมมากมากมอดนี่ป้าแอมจักเป็นหยังเห็นมอดแล้วป้าแอม คือหลุดเข้าไปในโลกของอันนิยายเทพนิยายพี่น้อง ป้าแอมมากแห้งได้มอดนี่ มากคักอีหลีจ้ะ ฮัลโหล มันหยังนี่พี่น้องเบิ่งแน่ป้าแอมเห็นหยังมื้อนี้ <laughs> วันนี้มีแขกมาต้อนรับเรานะคะ เพิ่นจะกินหยังตวยตวยอยู่ เดี๋ยวป้าแอมสิเอาขนมให้เพิ่นกินเด้อจ้ะเบิ่งเบิ่งป้าแอมเอาขนมให้เพิ่นก่อน
ขนมนะ
เออ เคยกินอยู่บ่บัดนี้ อุ้ยนางกิน เออนางก็กินน่ารักอหลีน่ะ เออ แซ่บบ่ เออ ให้หมานเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เฮ็ดหยังพี่น้องอันนี้ งามงาม เราเจอเห็ดไข่แล้วนี่พี่น้องเห็ดไข่เด้อจ้ะ เห็ดไข่สองดอกใหญ่ๆ อืม นั่น เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ ดอกงามงามโอ้ป้าแอมเก็บเห็ดนี่เห็ดเห็ดแตกแล้วป้าแอมนี่ <laughs> โอ้ อืมได้เห็ดไข่แล้วได้เห็ดไข่แล้ว ต่อไปจะเป็นเห็ดอะไร ต่อไปก็จะเป็นเห็ด เห็ดนางัวเนาะพี่น้องบ้านป้าแอมเอิ้นเห็ดนางัวจ้ะ ป้าแอมจะเอาแต่ดอกตุ่มๆมันเด้อพี่น้องเอ้ยดอกบานๆมันป้าแอมสิบ่เอาเด้อเห็ดอันอื่น แต่เห็ดไข่บานป้าแอมเอาอยู่ <laughs> อันนี้เห็ดดอกนางัวมันงามแฮงพี่น้อง งามแข็งเกเด้อยู่คักๆจ้ะ
คักกะลี
เอา นางอีกในดอกไหนนางเลือกเอา
เอา จิ้มเลย
ดอกนี้ใช่ไหม
ดอกไหนก็ได้ ดอกเล็กๆก็ได้
ไม่เอา แบ่งกัน เพิ่นเห็นเห็นไข่มันงงว่างว่าเพิ่นเห็นเห็นละโง่
อืม
มันต้องเป็นของเรา มันต้องเป็นของเรา
คักอลี ฮันฮันฮัน
เอามาเอามาเลี้ยงกันก่อนดูสิพี่น้องนะ
สีพี่น้องเนาะ
จ้า
อืม
โอ้ยเฮ้ยดอกนี้
อืม
เถาแห้งอะไรก็ได้แหละ แต่เลย
สีพี่น้องจ้า
สามพี่น้องสามพี่น้อง
เอาสามบ่
จ้า
ดอกที่สีเทาบ่
ดอกที่สี่มันมันมัน
โอเคโอ้โหงามอหลี เอาบาทนี่พี่เบิ้งเฮ็ดไข่เด้อบาทนี่
เอาทำไมเอาทำไม
เฮ็ดไข่กระโดกห้าวพะเรื่องบาน อืม อืมพี่น้องเอ้ย คัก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 
อืม
นิมิตหมายอันดี
ตื่นเต้นตลอด
นิมิตหมาย
ไข่ไข่พี่น้องไข่เพิ่นอันนี้นะพี่น้อง
ไอ้สาวตอกไงมันน่ะ เนาะ
อืม ไข่มัน ไข่มันโอ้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 
อันนี้ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสองสามวัน
ปลูกไว้อันนี้ปลูกไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นมาเช้ารอสักครู่รอรอก่อนรอพรุ่งนี้ไม่ให้คนอื่นไปนะ
ถ้าอยู่นี่เด้ออย่าให้คนอื่นเอาเด้อบัดนี้ <laughs> มืออื่นสิมาเอา
เห็ดละโงกเหลืองสองดอกพี่น้อง คือหมู่น้อยแท้น้อสองดอกคอลองามงามเนาะกำลังขึ้นขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเห็ดก็ได้ พอได้เก็บอยู่คู่มื้อคู่เว็นเขาเจ้ามาก็ได้ไผมาก็ได้พี่น้องพอได้กินจ้า เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่เบิ่งแหน่พี่น้องโอ้กำลังออก
มืออื่นก็ออกอีกเห็ดไข่นะภาษีน่ะ มืออื่นก็ออกอีกอันนี้น้อยมันบ่เอาดอก
ว้าวว้าวว้าวเห็ดไข่งามๆพี่น้องงามๆโอ้ยดอกงามคักพี่น้องเอ้ย นะ งามงาม อืม แฮปปี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกบานบัดนี้ โอ้ยดอกบานก็ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้องคักคักคัก ถ้าเฮาไปซื้อก็สองสามดอก ก็หลายบาทเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าดอกก็ห้าสิบบาทแหละ เห็นบ่ มาเก็บนี่มีทั้งความสุขและทั้งเฮ็ดเมื่อกินเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่น เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งชาด อันนี้ก็ อันนั้นน่าสิแม่นเห็ดไข่พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดไข่ เกิดในโพนนี่ ตัดขาก่อนพี่น้อง ตัดขาก่อน อืม เก็บไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ นี่ โอ้ คือขาดสารอาหารแต่ดอกนี่ <laughs>
อืม
ดอกนี่คือเป็นทรงเทาๆเทาแต่บ่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้ ยังได้อยู่ได้อยู่ เทาอยู่หักได้อยู่พี่น้อง อันนี้คือเหลือแต่ขาเนาะบัดนี้ ดอกมันไปไสเนาะคือเหลือแต่ขา อุ้ยขาแข็งเกเดอยู่ แต่ขาก็เอา สงสัยนอนกินมาหรือว่าหอยกินก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนั้นคือโงยโคโลอยู่บาดนี้ เบ้อเฒ่าแฮงพี่น้องเอ้ย เอาเกิดใหม่เด้อ เอาดอกหนุ่มๆดีกว่า นี่ อุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย ดอก นี่ได้จักร้อยดอกนี่เด้แบบนี้
เบิ่งได้กว่าสะเสียงนะ อืม อ้วนๆเลย อ้วนเหมือนเจ้าของเลยนะ อืม งามเลย
งามคักงามคัก มาต่อพี่น้องนี่เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว ยังอยู่ในหมองเห็ดเผิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บนำกันเด้อจ้ะ อยู่นี่นะสิมีสองดอกพี่น้อง ดอกกำลังสวยเลยพี่น้อง ดอกกำลังสวยงามเลยจ้ะ อืม น่ะ ปาดคักเด้ป้าแอม เก็บเห็ดเผิ่งก็คักปานเก็บเห็ดละโงกพู้นเด้อจ้ะ อืม เห็ดไข่พี่น้องบ่ เห็ดไข่ อันนี้เห็ดละโงกหรือเปล่า เห็ดละโงกจริงๆ เห็ดละโงกพี่น้อง คือมีดอกเดียวคลอคัก <laughs> โอ้ย ม่วนเด้พี่น้อง มามาจ้า
สิบ่แม่นเฮ็ดอัน เฮ็ดกอเท่าอัน อุ้ยดอกนี้เท่าแห้งบ่ อุ้ยดอกนี้เท่าแห้งเฮ็ดกอ เอาไม่ได้เลย เอาไม่ได้เอาไม่ได้เท่าแห้งแล้วมาดูดอกนี้สิ อันนี้ดอกน้อยมันได้นี่ อันแนวนี้บ่จึงเหลือนี่ โอ้ยได้บ่เนาะคือทรงสิแตกแถบัดนี้ แตกกะคัก <laughs> โอ้ย แตกแตกพี่น้อง
อันนี้คือต้นกอพี่น้องนี่ใบกอนี่ ทางใต้ต้นมันนี่สิมีเห็ดกอเกิดเด้อพี่น้องเด้อ แอมเห็นเห็ดสองดอกเห็ดกอนะจ๊ะเนาะ เอาได้ไหมรอบนี้ เอาได้แข็งอยู่พี่น้องยังแข็งยังนุ่มอยู่พี่น้อง เอาได้เอาได้ นี่ได้สองดอก ว้ายหากันได้เห็ดกอสองดอก <laughs> เท่าเบิดกายหันนะพี่น้องเอ้ย เสียดาย เห็ดกอมันสิหวานหวานเด้อพี่น้อง ไปนึ่งไปแกงก็แซ่บแล้วมันหวาน รสชาติจะหวานหวานนะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเห็ดหยังพี่น้องพี่น้องโอ้ยอันนี้หลายคักทำนั่งเอาอยู่ได้อยู่หาบหนึ่ง พี่นะ
โธ่
ผู้ผัวเด้อ
โอ้ ทั้งเหลืองทั้งขาวเนาะ
หมู่บ้านเห็ดค่ะ
โอ้ย ปาติโทปาติโท ไหน ปาดโงยลงห้วยบ่เดี๋ยวทางนี้นะปุ้
เออ
ย
ขนาดคนมากคือมึง
อืม
ว่าอะไรสัก
เก็บปะสี เก็บเก็บเก็บ อือหือสะอ่อนดี
พวกหมู่บ้านเห็ดแล้ว
อืม อืม งามคักเนาะ
มึงว่าหวยชิมกับบักหลายนึง
อืม เสียดายเลยเนาะ
โอ้ตายแล้ว เขามาหาอะไรเลยเขาคือบ่เห็น
มันก็คือเฮานี่แหละมองเฮากายมากกับนี่นี่ ก็ได้ มันก็บ่เห็นแหละเนาะโอ้ยจูมก็มีเนาะ
อืมจงกับไข่หนึ่ง
โอ้ คัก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  เลาะเมื่อนี้ละเฮานะ
เลาะเมื่อทางลงเนาะ
อืม ถ่ายวิวให้แฟน เอฟ ซี เบิ่งก็เด้อบัดนี้
จ้า
เอฟ ซี เอ้ย ดูนะคะ อันนี้คือน้ำตกนะจ๊ะ เห็นไหม ไหลจวกๆอยู่นี่ บรรยากาศเทิงผู้เด้อนี่เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าดอก
เอาโลด
เนาะ
อืม โอ้ย
น่ะ เอาอันนี้หักขาเลย
อืม มาเฮ็ดงามเฮ็ดเหลืองเฮ้ย คัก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  ยอดยอดยอด สุดยอดเลย
เอา
อื
เอาเอาเอา
ม สวยงามมากพะยะค่ะ ไป ลุยต่อ บาท เฮ็ดยัง เบิ่งก่อน นี่คือดึง
ไม่วางเงินดอก
อื้อหือ ลูกใหญ่อลังมากเลย เฮ็ดอีหยังขาใหญ่แท้นี่นะ
ไป
เฮ็ดกอขาวบ่เฮ้ย
เออเฮ็ดกอได้อันนี้นั่น เฮ็ดกอเขาเฮ็ดกอเขาอันน้อยๆว่าวนั่น
อือ ปีด
ตีนแน่นๆนักๆนั่น
อืม อืม
นี่ล่ะ ของแซ่บเออ
น่ะ ของแซ่บบ่
แม่น
เอาสัน
กอเขา
อันนี้หมู่เห็ดแปงจ้าป้าแอมยังบ่เก็บเอาดอกหมู่เห็ดแปง อู้ยหลายคักจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกพี่น้องเห็ดระโงกนั่น โอ้ยมีดอกเดียวคอลอ งามงามโอ้ยสมาบ่เป็นสิบเป็นซาวแน่เนาะ ก็อยู่ผู้เดียวแท้เด้เนาะ กำลังเว้าพี่น้องกำลังเว้าเห็นหมู่แล้วบัดนี้ เป็นหมู่แล้วเป็นหมู่แล้วเบิ่งป้าแอมเบิ่งมีจักดอกมีจักดอก ว้ายหลายดอกอยู่พี่น้องหลายดอกอยู่ หลายดอกหลายดอก มาเดี๋ยวมาเก็บนำกันจ้าบัดนี้ ป้าแอมสินับให้เบิ่ง ตั้งกล้องก่อนพี่น้องตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง ขออภัยจ้าขออภัย มาจ้ามาจ้ามาเก็บนำกันเด้อบาดนี้ ปาดโธ่ คักคักคักงามแล้วพี่น้องงามแล้ว ป้าแอมนับแล้วได้เจ็ดแปดดอกพี่น้องเจ็ดแปดดอกโอ้คักคักคัก นี่เห็ดละโงกเหลืองเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นหมู่ ส่วนมากแล้วมันสิเป็นหมู่เด้อจ้ะ โอ้ยขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย กีดขวางในจักหน่อย มันก็พอเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องแอมนี่ปวดปวดได้ดอกหนึ่งสองดอกป้าแอมก็ปวดว่าแต่ได้มาเก็บเห็ด จักเป็นจั่งใดคักแท้ๆงามงามเนาะพี่น้องเนาะกำลังออกจากเบาโอ้ย คนเก็บอยู่เรื่อยๆมันเลยบ่ได้ค่อยบานปานใดพี่น้อง อันบ่เห็นมันก็บานอยู่ ทางนี่คนย่างดู คนย่างดูมันก็ บ่ค่อยบานเด้มันมีแต่อันจูมใหม่มาเรื่อยๆเด้พี่น้อง อยู่เทิงภูนี่มี มีงัวเขาเจ้าเด้อพี่น้องงัวเขาเจ้าเขาเจ้าขึ้นมาเลี้ยงอยู่เทิงภู นี่เหลือตูมเหลือไข่พี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บไข่พี่น้องมีไข่อันหนึ่ง นี่ ไข่ก็ใหญ่ใหญ่โอ้ย ไข่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องสำหรับไข่เห็ดระโงกเหลืองเนาะมันก็ถือว่าใหญ่ นี่ ได้อีกหมู่พี่น้องได้อีกหมู่ เห็ดละโงกขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอกจ้า พี่น้อง หกดอก หกดอกจ้า มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต้มจิ้มเอา บ่ได้ตั้งกล้องเด้อจ้ะ บ่มีหม้องตั้งพี่น้องเอ้ย มีแต่มาขี้หินแถวนี้ ตั้งยากขนาดเลย นี่จ้า ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งจูมทั้งบานมีเบิด ทั้งจูมทั้งบาน อืม เกิดคับเกิดแคบ <coughs> เด้อจ้า ป้าแอมก็สิเมื่อละเด้อจ้า พี่น้องบ้านนี้ ถึงเวลากลับแล้ว เลาะลงมาหอดทางลุ่มแล้วเด้อจ้ะ ภูก็สิมีน้ำไหลลำตกอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ หม้องน้อยหม้องใหญ่จั่งซี้ล่ะ บางหม้องก็ใหญ่ใหญ่น้ำตกแรงแรงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันอยู่เรือนเด้อจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานอยู่เรือนเนาะจ้ะเนาะ
อืมตรงไป
ถึงบ้านแล้วจ้า
ก็แอมพ่อให้กอมูลมันก็เฒ่าเบิด
ถึงบ้านแล้วจ้านี่เด้อผลงานป้าแอมก็ได้
ในสองดอก
เอาได้มันเถอะ
พูนสองกะตาพี่น้องเอ้ยกับป้าสีคนละกะตากะตาน้อยกะ
อ๋อสิบ่คือได้เฮ็ดไข่
ได้เด้อของเฮา
ตาใหญ่
เราได้แต่เฮ็ดไข่ได้ภาษีนะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
ซับสไครบ์ให้ป้าแอมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
โอ้สะอ่อน ดอกนี่โอ้ย